กลับมาติดตามช่วงแรกของรายการ d trend นะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวจากค่าย Intel ครับ ที่เตรียมส่งหน่วยประมวลผลเจาะตลาดกลุ่มแบรนด์มือถือครับ
Available, conflict-free microprocessors do just that.
Intel ยกขบวน ซี พียูเจาะกลุ่มแบรนด์มือถือ Intel โชว์ไลน์ผลิตภัณฑ์หน่วยประมวลผลในอุปกรณ์พกพา หวังตอบโจทย์ทุกความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค นายสนธิยาหนูจีนเซ้งกรรมการผู้จัดการบริษัท Intel Microelectronics ประเทศไทยบอกว่า จากผลตอบรับการจำหน่ายสมาร์ทโฟนที่ใช้หน่วยประมวลผลของ Intel อย่าง ASUS Zenfone ภายในงาน Mobile Expo ที่ผ่านมาและได้รับผลตอบรับที่ดีมากนั้นทำให้ Intel มั่นใจว่าผู้บริโภคเริ่มหันมาให้ความสำคัญต่อประสิทธิภาพของราคามากขึ้น
สรุปยอดรวมงานแถลง ออกมาจำหน่ายที่เพียงพอต่อความต้องการ อย่างเช่น ZenFone ของ ASUS ที่ของหมดตั้งแต่วันแรก ๆรวมไปถึงสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่น
ทางนี้ Intel เตรียมออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นหน่วยประมวลผลสำหรับอุปกรณ์พกพาเพิ่มขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง ทั้ง ซี พี ยู ในรหัส Merrifield ที่มีความสามารถเด่นอย่างการเป็นหน่วยประมวลผล Dual Core ที่ประสิทธิภาพสูงกว่า Quad Core ของคู่แข่ง และที่สำคัญคือรองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี แอล ที อี ซึ่งกำลังอยู่ในลายการผลิต และมีแผนที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ถัดจากนั้นก็จะมีหน่วยประมวลผลในรหัสชื่อ Morpheus ที่เป็น ซี พี ยู ระดับ Quad Core รองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี แอล ที อี มาจับตลาดในกลุ่มกลางถึงบน ส่วนในช่วงปลายปีก็จะมีรุ่นรหัส Sophia ที่เป็น ซี พี ยู ในระดับ Entry Level ซึ่งคาดว่าราคาจะต่ำกว่าในรุ่นที่ปัจจุบันขายอยู่อย่าง ซี พี ยู ในชื่อรหัส Clover Trial Plus ก่อนที่จะนำเสนอสถาปัตยกรรมแบบ สิบสี่ นาโนเมตร ในช่วงสิ้นปี สองพันสิบสี่ ภายใต้ชื่อรหัส Cherry Trial หลังจากนั้นก็จะมีรุ่นรหัส Broxton ตามมา เพื่อใช้เป็นรุ่นหลักในการทำตลาดช่วงกลางปี สองพันสิบห้า เพียงแต่ว่าในปัจจุบันผู้ผลิตที่จะนำหน่วยประมวลผลของ Intel ไปใช้งาน ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มแบรนด์สินค้า ไอ ที มาก่อน อย่างเช่น ASUS Lenovo Dell เอช พี Acer เป็นหลัก ส่วนในกลุ่มผู้ผลิตมือถือแบรนด์อย่าง Samsung แอล จี Sony เอช ที ซี ยังต้องรอดูความเคลื่อนไหวต่อไปในอนาคต linksys ผนึก เอส ไอ สิบห้า รายก่อนบุกตลาด เอส เอ็ม อี ปลายปี linksys เร่งเจรจา เอส ไอ สิบห้า รายก่อนรุกตลาด เอส เอ็ม อี ด้วยโซลูชันเครือข่ายแบบครบวงจรในปลายปีนี้ เน้นเพิ่มสมรรถนะประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และราคาจับต้องได้ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ สิบห้า รุ่น เสริมทัพอุปกรณ์เครือข่ายและการเชื่อมต่อตอบสนองการใช้งานที่เพิ่มสูงขึ้น นายไมค์เชน รองประธานกรรมการด้านการจัดการผลิตภัณฑ์ของ linksys กล่าวว่า linksys พร้อมรุกตลาด เอส เอ็ม อี ด้วยโซลูชันเครือข่ายแบบครบวงจร ที่มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับการแข่งขัน ช่วยเพิ่มสมรรถนะประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และมีราคาที่จับต้องได้ รวมไปถึงสามารถช่วยลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี โดยโซลูชันเหล่านี้จะนำเสนออย่างเต็มรูปแบบในปลายปีนี้ ผ่าน เอส ไอ ที่กำลังเจรจากันอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ราย นอกจากนี้ linksys ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่อีก สิบห้า รุ่น เพื่อตอบสนองความต้องการในการเชื่อมต่อและรักษาความปลอดภัยสำหรับองค์กรธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ประกอบด้วย Switch Router วี พี เอ็น ระบบกล้องวงจรปิดแบบ ไอ พี และ Access Point Wi-Fi เพื่อเสริมกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาด และตอบรับกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตขององค์กรต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้น ด้านนายอำนาจมีมงคลผู้จัดการฝ่ายขายและพัฒนาธุรกิจของ linksys และ Belkin ประจำประเทศไทยบอกว่า ในปีนี้ linksys ได้เตรียมผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดรวมทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบ กว่ารุ่น เพื่อเป็นการตอบสนองต่อโครงสร้างพื้นฐานทางเครือข่ายสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี โดยคาดว่าการส่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเข้าสู่ตลาดในครั้งนี้ จะสามารถทำให้ยอดรายได้ของ linksys เติบโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เปิดตัวในครั้งนี้ได้แก่ Unmanaged Switch เจ็ด รุ่น Smart Switch หก รุ่น Router วี พี เอ็น รุ่นใหม่ สอง รุ่น กล้องวงจรปิดแบบ ไอ พี ความละเอียด Full เอช ดี เครื่องบันทึกภาพวิดีโอระบบกล้องวงจรปิดผ่านเครือข่าย Access Point Wireless N Wi-Fi รุ่นใหม่ สอง รุ่น และ Access Point Wireless เอ ซี Wi-Fi รุ่นใหม่ สอง รุ่น พักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้า D Showcase จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวสายรัดข้อมือจากจอโบนครับ